โดนจนได้แต้วณัยไปงานแต่งเพื่อนชาวเน็ตไม่วายแห่ถามเรื่องเดิมๆ เรียกว่าหลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ดูเหมือนโลกของแต้วจะเป็นสีชมพูมีภาพสวีทตัวติดกับหวานใจหนุ่มไฮโซณัยประไนพรประภาออกมาให้คนโสดได้อิจฉาเป็นระยะระยะวันก่อนก็เพิ่งพากันไปร่วมบุญกฐินสามัคคีที่วัดกลางเกตจังหวัดนนทบุรีพร้อมเอาบุญมาฝากแฟนๆไปหยกๆค่ะ ล่าสุดสาวแต้วก็ควงหวานใจไปร่วมแสดงความยินดีในพิธีวิวาห์ของเพื่อนสนิทฝ่ายชายพร้อมลงภาพให้ชมกัน งานนี้คอมเมนต์ก็มาเต็มเช่นเคย โดยเฉพาะแซวและคำถามเรื่องที่ว่าเป็นการไปดูงานเตรียมความพร้อมไว้จัดคู่ของตัวเองด้วยหรือเปล่าเอ่ยอ่ะช่วงนี้ก็จะเห็นนางเอกสาวแต้วที่กำลังสดใสซาบซ่าโลกทั้งใบเป็นสีชมพูก่อนหน้านี้ก็เพิ่งพร้อมใจกันกับไฮโซหนุ่มประไนโพสต์รูปคู่ลงในอินสตาแกรมในทริปไปเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อนล่าสุดก็ปล่อยช็อตหวานมาอีกแล้วโดยฝั่งแต้วลงรูปที่จะพายเรือคู่กันเล่นอย่างสนุกสนานพร้อมข้อความหวานๆที่แคปชั่นแบบอ่านแล้วต้องเขินเลยอะเพราะสาวแต้วได้โพสต์ภาพดังกล่าวในอินสตาแกรมของแต้วเองพร้อมแคปชั่นฟินๆว่า just you and the world ส่วนหนุ่มนายนั้นก็หวานไม่แพ้กันค่ะกับภาพและแคปชั่นว่า good time guy งานนี้เพื่อนๆก็พากันเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์แซวความหวานกันเพียบเพียบเลยทริปครั้งนั้นก็ตกเป็นประเด็นโจมตีค่ะสำหรับนางเอกสาวแต้วหลังไปร่วมทริปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆแก๊งเฟอร์บี้ลงรูปคู่เปิดตัวหวานใจไฮโซนายงานนี้สารพัดคอมเมนต์ในแง่ลบถล่มอินสตาแกรมแบบสาดใส่ไม่ยั้งเลยโดยเฉพาะคำถามเรื่องที่ว่าทริปนี้สาวแต้วเนี่ยนอนพักห้องเดียวกับใคร กระทั่งพี่เต่าพี่สาวของแต้วสุดทนแทนน้องสาวต้องรีบมาตอบชาวเน็ตแทนให้หายคาใจกันไปเลยโดยบอกว่าคืนแรกๆสาวแต้วนอนห้องเดียวกับเต้ยแล้ววันต่อๆมาคุณแม่ก็ตามไปดูแลแต้วก็เลยนอนกับคุณแม่พร้อมบอกขอบคุณที่เป็นห่วงนะจ๊ะเรื่องแต่งตัวเปิดเผยเกินไปและพฤติกรรมที่ดูเปลี่ยนไปพี่เต่าก็บอกว่าเป็นเพราะติดภาพจากละครกันเองและบอกน้องรู้กาลเทศะดีครอบครัวเราสอนมาดีเนอะ